สวัสดีครับพบกับช่องหนองคายดินด่วน อีกแล้วครับ มื้อนี้กะ ลอกสาครับ ลอกสาไปถมให้นะโอ้งานยาก งานยากหลาย เบิ่งครับเครื่องมือหาปลา เครื่องมือหาปลาเอาแมคโครหาปลา เบิ่งครับ มื้อนี้กะอยู่กับแคทสามหนึ่งแปด ดี ทู คือเก่าครับ เบิ่งสภาพงานครับ โหดซ้ำใดกะ เบิ่งเอาครับ ปาดโถ โอ้ย หนองคายดินด่วนเฮากระได ทางนี้กับบุ้ยไผลงนะครับลงได้คันเดียวครับ ลงได้อยู่ครับแต่ขึ้นบ่ได้ <laughs> เปลี่ยนมาลงทางนี้ครับเปลี่ยนทาง นี่ครับทีมงาน แก่แต่เก๋า พุ่นแล้ว เบิ่งครับเบิ่งป่าดูเบิ่งป่าดู อ่า กิโลละหลายร้อยเด้ครับเอาเอาไม่โคหาเอาเด้ครับนี่พูดน่ะ ปาดโค คักบ่พี่น้องคักบ่ สุดยอดครับ โลละหลายร้อยครับ เบิ่งครับ เบิ่งค้นหาป่ารถบัดนี้ <laughs> แมคโครกับเปลี่ยนงานละ บ่ตักละดินเนี่ยไปหาตักป่า นี่ครับสภาพงาน ลอกสา เอาขึ้นมาใส่นานาตำ จากคนขับรถก็กลายเป็นคนหาปลาละ ตาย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  โอ้สภาพ โทษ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 ค้างพี่น้อง ดินบ่หลายนะครับดินไม่นี่ก็ ประมาณสัก สี่ร้อยรถ เอาดินขึ้นจากสานี่แหละครับเบิด อาหารเที่ยงก็คงจะเป็นเผาปลาข้อใหญ่แหละครับ <laughs> ได้ละปลา โอ้ เบิดแล้วป่าเบิดแล้ว แมวกำลังหาป่า แคทกำลังหาป่า ครับผม ฝากติดตามช่องหนองคายดินด่วน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องหนองคายดินด่วน มีคลิปดีๆคลิปเด็ดๆกะ นำจะมานำเสนอกะ เดี๋ยวกะจะลงให้คลิปไปเบิ่งเรื่อยๆครับ มื้อนี้กะ พอแค่นี้นะครับพักเที่ยงแล้ว สวัสดีครับ